เป็นฉากถนัดของหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลเขาเลยค่ะกับดราม่าจัดหนักยิ่งในละครแรงปรารถนาที่ได้เล่นร้ายสุดขั้วเป็นครั้งแรกก็ยิ่งขอโชว์ฝีมือเต็มเหนียวแถมยังได้ป้าแจ๋วผู้กำกับบิ้วให้ใส่อารมณ์แบบสุดฤทธิ์ประชันบทกับหนุ่ม Nadech คู่กิมิยะท่ามกลางญาติผู้ใหญ่นักแสดงมากฝีมือทั้งแม่แอดโฉมฉายพี่แดงธัญญาพี่ดุ๊กพานุเดชฉากนี้ตอนชกหนุ่มแบรี่ก็มาร์คคิวใช้มุมกล้องเข้าช่วยแต่พอถึงตาแม่แอดต้องตบหนุ่มอเล็กซ์ถึงกับออกปากให้แม่แอดตบจริงได้เต็มที่เลยละค่ะว้าว
เขาขอให้ตกจริงอ่ะ
โอ้
แม่มันจะเกรงไม่ได้อะไรหรอก
อ่ะ
มันจะแรง
นั่นเนี่ย
มันจะแรงมากโดนคิวอ่ะโดน
อ่ะ
ลุก
มือผู้ใหญ่ เพี้ยนั่นแหละแต่เขากลัวร้องไห้ไม่ได้หนูรู้ละถ้าอย่างเงี้ย
ฉากนี้หนุ่มอเล็กซ์เลยโดนตบจริงเสียงดังสนั่นไปหลายเทคจนแม่แม่สงสารถึงกับร้องโอ้โหส่วนหนุ่ม Nadech และพี่ๆทีมงานต่างปรบมือชื่นชมในสปิริตค่ะเรื่องตบนานหนุ่มอเล็กซ์เขาไม่กลัวแต่วันอย่างเดียวกลัวว่าแฟนคลับหนุ่มแบรี่จะโกรธแหมน่ารักแสนดีและตั้งใจทุ่มเทสักขนาดนี้ใครๆก็หลงรักไม่เกลียดอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้ โอ้ครับผม
เป็นไงพี่ถามจริง เจ็บไหม
ก็ โอเค คืออยากให้เขาตบอยากให้แม่เขาตบเพราะว่ามันช่วยส่งช่วยอะไรแล้วแบบมันไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ตัวละครทุกคนก็จะแบบแบบเนาะใช่ป่ะมันจะสดมันจะแบบเฮ้ยแบบตกใจจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นดีต่อฉากนั้นครับก็
ทั้งหมดจะรู้สึก
โอเคไม่เจ็บไม่เจ็บผมไม่เหลือแล้วครับผมทำใจไว้แล้วครับคือร้ายกับใครไม่ร้ายแล้วมาร้ายกับ
ไม่เหลือแล้ว
Nadech เนี่ยแบบ โหเราเตรียมตัวลาออกแล้ว